สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องเสบทะโต๊ะบอลเช้านะครับบอลทางเลือกบอลตามควายครับบอลลีกรองในอเมริกาใต้ทั้งอาร์เจนบราซิลแล้วก็เมเจอร์ลีกรวมถึงบอลถ้วยระดับทวีปอย่างโคปาซูดาเมกาน่าโคปาลิเบร์ตาโตเลสต้องช่องเราเท่านั้นนะครับกดติดตามมาได้เลยนะครับ subscribe ได้เลยสเต็ปปะทะโต๊ะบอลเช้านะครับส่วนวันนี้ครับมีมาฝาก3คู่ครับประจำวันพฤหัสที่15พฤษภาคมนะครับก็หลักๆวันนี้โฟกัสไปที่โคปาซูดาเมกาน่ากับโคปาลิเบร์ตาโตเลสนะครับหรืออารมณ์ประมาณแชมเปี้ยนส์ลีกของอเมริกาใต้นะครับแต่ก่อนอื่นก็ฝากด้วยถ้า3คู่นี้ยังไม่ถูกใจนะครับหรือว่าอยากได้ทีเด็ดตัวชัวร์ตัวคัดพิเศษเนี่ย ตัว VIP สามารถกดคลิกลิงก์ตรงคอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ด้านล่างได้เลยนะครับโอเควันนี้3คู่ครับคู่แรกเนี่ย ไปที่เกม ระหว่างพาเมลัสกับขับโบลิวาครับพาเมลัสยักษ์ใหญ่ของบราซิลนะครับส่วนโบลิวาก็เป็นยักษ์ใหญ่ของโบลิเวียแต่ดูแล้วศักยภาพทีมเยือนเนี่ยเป็นรองเยอะ คู่นี้เนี่ย เป็นถ้วยใหญ่สุดอย่างลิเบร์ตาตอเรสนะครับเตะเวลา 5:00 ซึ่งตามตารางคะแนนเนี่ยทั้งคู่อยู่ในกลุ่ม เรียกได้ว่ากลุ่ม G นะครับพาเมลัสอยู่อันดับ1 4นัดมี12แต้มเต็มชนะรวด4เกมถือว่าเข้ารอบไปแล้วส่วนโบลิวาอยู่อันดับ4 4นัดมี3แต้มก็โอกาสตกรอบสูงมากๆนะครับวันนั้นก็ตามสถานการณ์พาเมลัสเล่นง่ายกว่า5เกมหลัง4เกมหลังสุดนะครับพาเมลัสชนะ4เกมรวดคือชนะทางด้าน เซโย 2-0 ชนะ โบลิวา 3-2 แล้วก็มีชนะทางด้าน เซโยอีกเกม 1-0 นะครับส่วนโบลิวาเนี่ยแพ้ สปอร์ติ้งกิสตัลจากเปรู 1-2 มีแพ้พาเมลัสเนี่ยแหละ 2-3 คาบ้านแล้วก็มีแพ้กับเซโย 2-4 เพราะนั้นโบลิวาสู้ไม่ได้นะครับเป็นทีมที่เรียกได้ว่าอ่อนที่สุดในกลุ่มฟอร์มโดยภาพรวมก็ไม่ดีนะครับคู่นี้เนี่ย head to head เจอกันมาช่วงหลังบ่อยนะครับ5ครั้งพาเมลัสชนะได้4โบลิวาชนะครั้งเดียวเพราะนั้น head to head พาเมลัสดีกว่าชนะไป 3-2 4-0 5-0 และ 2-1 คือถ้าพาเมลัสเล่นในบ้านถล่มขาดนะครับส่วนไปเยือนก็เบียดชนะได้เพราะนั้นตามสถิติพาเมลัสดีกว่าความพร้อมวันนี้เนี่ยพาเมลัสก็ไม่มีมิชาเอลกับทางด้านบูโน่โรดริเกส2คนนะครับเพราะนั้นก็ปัญหาคือพาเมลัสเข้ารอบไปแล้วจะพักตัวมากน้อยแค่ไหนแต่เชื่อว่าศักยภาพตัวสำรองก็ยังดูดีกว่าโบลิวานะครับวันนี้โบลิวาอยู่กันครบไม่มีตัวเจ็บตัวแบนดังนั้นวันนี้เนี่ยตามเงื่อนไขพาเมลัสเหนือกว่า 1.75 ค่อนข้างแพงนะครับแต่มองว่าก็ยังต้องเชียร์เพราะว่าโบลิวาเนี่ยนอกบ้านไม่ไหวเลยอาจจะมีจุดแข็งตรงเล่นในโบลิเวียไอเวลาที่ราบสูงอากาศมวลออกซิเจนมันน้อยนะครับแต่พอวันนี้มาเยือนที่บราซิลก็เป็นรองทุกด้านมองว่าพาเมลัสจะบทชนะได้ขาดครับคู่นี้เชียร์พาเมลัสครับจะชนะ 2-0 และสกอร์ต่ำนะครับส่วนคู่ที่2นะครับ ไปดูที่ถ้วยโคปาซูดาเมกาน่าครับหรืออารมณ์ประมาณเหมือนยูโรปาลีกของอเมริกาใต้นะครับถ้วยเบอร์2นะครับ ไปดูเกมระหว่างทางด้านอิมเดนเต้ครับของอาร์เจนตินาครับทีมที่เคยปลุกปั้นเซอร์คิโอเกโรกุลนะครับเจอกับกัวรานี่ของปารากวัยนะครับคู่นี้เนี่ยเตะ 5:00 เหมือนคู่ที่แล้วนะครับตามตารางคะแนนเนี่ยทั้งคู่อยู่ในกลุ่ม A นะครับทางด้านอินเดเพนเต้อยู่อันดับ 3 4 นัดมี 6 แต้มนะครับยังต้องลุ้นเข้ารอบส่วนโกลานี่เนี่ย4นัดอยู่อันดับ 1 มี 8 แต้มเพราะฉะนั้นโกลานี่ค่อนข้างเล่นได้ดีในปีนี้นะครับ5เกมหลังสุดเนี่ยทางฝั่งอินเดเพนเต้เนี่ยมีชนะ 2 แล้วก็แพ้ 2 นะครับนัดที่แล้วเนี่ยบุกชนะบอสตันริเวอร์ของอุรุกวัย 5-1 แต่ก็มีแพ้ทางด้านโกลานี่นี่แหละ 1-2 นะครับส่วนโกลานี่เล่นมา 4 นัดยังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะ 2 แล้วก็เสมอ 2 เกมที่แล้วเนี่ยเสมอโปโตซี่ 2-2 ก่อนหน้านั้นมีชนะอินเดเพนเต้ 2-1 ด้วยนะครับเพราะนั้นก็ตามสถิติเนี่ยค่อนข้างดูดีกว่าอินเดเพนเต้แต่วันนี้ต้องมาเยือนสำหรับโกลานี่นะครับซึ่งฟอร์มในภาพรวมเนี่ยโกลานี่ดีกว่าอย่างไรก็ตามคู่นี้เช็ค head to head นะครับ เจอกันมาช่วงหลังครั้งเดียวคือครั้งที่แล้วเนี่ยที่เจอกันเป็นโกลานี่เปิดบ้านชนะอินเดเพนเต้ได้ 2-1 นะครับโดยความพร้อมครับวันนี้ทางฝั่ง อินเดเพนเต้ไม่มีตัวเจ็บตัวแบนนะครับโกลานี่ก็เหมือนกันเพราะนั้นจะจัดเต็มนะครับไม่มีตัวที่มีปัญหาเลยนะครับตามเงื่อนไขเนี่ยวันนี้เป็นฝั่งทางด้านอินเดเพนเต้เหนือกว่า 1.25 ผมมองว่าแพงมากนะครับเพราะว่าเคยเจอกันมาครั้งแรกเนี่ยโกลานี่ก็เล่นได้ดีแล้วถึงขั้นชนะเลยวันนี้เนี่ยมาเยือนถ้าแพ้เต็มที่คงแพ้แค่ประตูเดียวนะครับผมมองว่ามันเหนือกว่าเยอะเกินไปสำหรับอินเดเพนเต้ต้องมาลุ้นชนะถึง 2-0 เพราะฉะนั้นวันนี้เชียร์ที่โกลานี่ครับจะแพ้เต็มที่ก็ลูกเดียวหรืออาจจะมีมุมเสมอด้วยซ้ำนะครับคู่นี้เชียร์โกลานี่ครับแพ้เต็มที่แค่ 1-2 ให้เชียร์โกลานี่และสกอร์สูงมองว่ายิงกันเยอะนะครับตามสไตล์บอลปารากวัยอย่างโกลานี่เนี่ยพร้อมเปิดแลกแน่นอนนะครับ ส่วนคู่3นะครับไปดูเกมลาซิ่งขับมอนเตวิเดโอครับของอุรุกวัยเจอกับโครินเทียนของบราซิลนะครับก็เตะตี 5โครินเทียนเป็นทีมยักษ์ใหญ่นะครับส่วนลาซิ่งมอนเตวิเดโอเป็นทีมที่เพิ่งเรียกได้ว่าไซส์กลางจะพัฒนาสู่ไซส์ใหญ่ของอุรุกวัยนะครับก็ยังเป็นทีมที่ยังใหม่มากเวทีในระดับทวีปเนี่ยประสบการณ์ยังน้อย ซึ่งคู่นี้เนี่ย ตามตารางคะแนนอยู่ในกลุ่ม C นะครับทางด้านลาซิ่งมอนเตวิเดโออยู่บ๊วยเลยครับอันดับ4มี0แต้มจาก4นัดคือพูดง่ายๆว่า4นัดเตะมาแพ้รวดนะครับฟอร์มไม่ดีส่วนโครินเทียนอยู่อันดับ3มี5แต้มโครินเทียนต้องการแต้มเมื่อเข้ารอบเนี่ยพอตามหลังอันดับ2อย่างอเมริกาเดกาลี่อยู่แต้มหนึ่งนะครับอเมริกาเดกาลี่มี6แต้มโครินเทียนมี5แล้วก็อูรากันจากอาร์เจนตินามี10เพราะนั้นยังไงวันนี้ลาซิ่งมอนเตวิเดโอคงแค่เล่นตามโปรแกรมไม่ครบส่วนความมุ่งมั่นอยู่ที่โครินเทียนต้องการแต้มเพื่อเข้ารอบนะครับตามตารางคะแนนในโครินเทียนดีกว่า4เกมที่เตะมานะครับลาซิ่งอย่างที่บอกแพ้รวดนะครับนัดที่แล้วก็แพ้ทางฮูลากันคาบ้าน 1-3 ส่วนโครินเทียนชนะ1คือชนะทางลาซิ่งนี่แหละเกมที่แล้วในบ้าน 1-0 มีเสมอ2แล้วก็มีแพ้1นัดที่แล้วเนี่ยเสมอกับอเมริกาเดกาลี่ 1-1 นะครับวันนั้นก็ฟอร์มโดยภาพรวมถึงแม้โครินเทียนจะไม่ได้ดีมากแต่ก็ยังดีกว่าลาซิ่งมอนเตวิเดโอนะครับ head to head เนี่ยคู่นี้เจอกันมาครั้งที่แล้วคือขออภัยเจอกันบ่อยนะครับ เพราะนั้นโครินเทียนเนี่ยชนะได้4ในจาก5ครั้งหลังนะครับก็มีชนะ 1-0 3-0 2-0 และ 2-1 เพราะนั้นตามสถิติโครินเทียนเหนือกว่าเยอะนะครับด้านความพร้อมครับวันนี้ลาซิ่งมอนเตวิเดโอก็ผู้เล่นไม่มีเจ็บไม่มีแบนนะครับส่วนโครินเทียนเนี่ยก็คงจัดเต็มนะครับยังนำโดยเมมฟิสเตปายนะครับรวมถึงพวกยูริแอลบาโตนะครับทำให้พักผู้เล่นเยอะเนี่ยโครินเทียนศักยภาพก็คงเหนือกว่าวันนี้เนี่ยมาเยือนเนี่ยถูกยกให้เหนือกว่า 5 ผมมองว่าโครินเทียนโอกาสชนะเยอะมากนะครับแล้วก็ดีไม่ดีอาจจะชนะขาดด้วยคู่นี้ชอบโครินเทียนครับยังต้องการแต้มเพื่อเข้ารอบให้เชียร์ทีมเยือนครับน่าจะเบียดชนะได้ 1-0 ขึ้นไปนะครับ 1-0 หรือ 2-0 เชียร์โครินเทียนและสกอร์ต่ำนะครับนี่คือ 3 คู่ประจำวันนี้นะครับวันนั้นฝากช่องเสพโต๊ะบอลเช้าด้วยนะครับใครเป็นคอบอลตามควายบอลบราซิลบอลอาร์เจนติดตามช่องเราไว้ได้เลยนะครับของแท้ของแท้นะครับเพราะนั้นก็ถ้าใครต้องการทีเด็ดมากกว่านี้ตัวชัวร์ตัว VIP สามารถกดคลิกลิงก์ตรงคอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนะครับส่วน3คู่วันนี้ครับพาเมลัสโบลิวาให้เชียร์ที่พาเมลัสครับจะชนะ 2-0 และสกอร์ต่ำคู่2นะครับอินดิเพนเต้เจอโกลานี่ให้เชียร์ที่อินดิเพนเต้ครับจะชนะ 2-1 และสกอร์สูงคู่3นะครับดาซิ่งคลับเจอโครินเทียนให้เชียร์ที่โครินเทียนครับจะบุกชนะ 1-0 และสกอร์ต่ำนะครับอันนี้คือ3คู่ประจำวันนี้นะครับแล้วก็ย้ำอีกรอบถ้าตัวชัวร์วันนี้เนี่ยจัดไปที่โครินเทียนครับจะบุกชนะลาซิ่งมอนเตวิเดโอไม่ยากนะครับเชียร์ไปที่ทีมเยือนนะครับเพราะนั้นประมาณนี้นะครับอยากให้วิเคราะห์คู่ไหนเพิ่มเติมรวมถึงอยากคอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจผมและทีมงานจัดมาได้เลยนะครับวันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ